สวัสดีนะพาทุกคนครับมาชมขบวนรถน้ำมันที่ 633 นะครับ บางซื่อไปทางบึงผานครับที่กำลังจะผ่านสถานีอยุธยานะครับในเวลา 04:41 น.นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้ได้รถจักรอะไรทำขบวนนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วครับ อ้าวฮิตาชิครับวันนี้ HGA ครับ ฮิตาชินะครับโอ้ยวันนี้ได้รถจากฮิตาชิอีกแล้วครับ ของดีครับ 4522นะครับวันนี้ เฮ้ยของดีครับของดี โอ้ได้ฮิตาชิทำ2วันติดเลยครับ633ไปแล้วครับ ลั่นเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ